สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่รายการฝ้ายคุยฟุ้งนะคะ กลับมาอีกครั้งในวันนี้สำหรับโปรแกรม WinRAR นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาทำการแตกไฟล์ให้อยู่ในโฟลเดอร์ แบบที่เราไม่ต้องไปลากพื้นหรือใดๆก็ตามนะคะ เราลองมาดูวิธีกันเลยค่ะสำหรับการแตกไฟล์ให้อยู่ในโฟลเดอร์นะคะ ก็หมายความว่าพอแตกไฟล์ปุ๊บไฟล์นั้นอยู่ในโฟลเดอร์ใดก็ตามที่เรากำหนดไว้หรือสร้างไว้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ คลิกขวาไปนะคะ ที่ไฟล์ที่เราต้องการที่จะแตกไฟล์ แล้วไปดูตรงนี้เลยค่ะ จะมีคำตรงนี้นะคะสำหรับเขาจะถามไฟล์นั่นเองนะคะ เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ด้านข้างตรงนี้เขาจะถามว่าเราต้องการจะเอาไฟล์ไว้ตรงไหนนะคะ เก็บไฟล์ไว้ตรงไหนนั่นเองนะคะ เราก็กดเลือกดูได้เลยนะคะ ว่าจะเอาไฟล์ไว้ตรงไหนกันดีนะนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเราเลือกไฟล์ได้แล้วว่าเราจะเก็บไฟล์ไว้ตรงไหน ก็แค่คลิกเข้าไปที่ตรงนั้นนะคะ และรู้สึกว่าอยากจะได้เป็น new folder ใหม่ขึ้นมานะคะ คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการก่อน และเราจะสร้าง new folder ไว้ที่ไฟล์นั้นตรงไหนนะคะ ก็คลิก new folder ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเขาตั้งชื่อโฟลเดอร์ให้เรานะคะ ตามชื่อตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะ ก็เปลี่ยนชื่อได้เลย ก็คลิกพิมพ์นะคะ ชื่อตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ enter นิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ พอหลังจากนั้นก็หมายความว่าเราจะแตกไฟล์ลงในตรงนี้นั่นเอง โฟลเดอร์นี้นั่นเอง ก็กดโอเคได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็มาดูเมื่อกี้เรามีการแตกไฟล์ โดยให้ไฟล์นี้ไปอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะคะ ก็เข้ามาดู เห็นไหมคะ นี่นะคะ คือไฟล์ที่เราแตกออกมาแล้วนะคะ ก็เพียงเท่านี้เองค่ะสำหรับการแตกไฟล์ในโปรแกรม WinRAR ให้อยู่ในโฟลเดอร์นั่นเองนะคะ ก็ง่ายๆเท่านั้นลองกลับไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ฝ้ายคุยฟุ้งก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ